สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รักษาจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงนะคะ ภาพความรักนะคะ เป็นแบบเนื้อคู่นะ หรือคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ชาวราศีมังกร ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นแบบภาพรวมอ่านตามหน้าไพ่นะคะ เราจะมาดูว่าพลังงาน energy คนโสดนะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนโสดนะคะ คนมีแฟน คนมีคู่ดูได้แต่มันไม่ใช่เรื่องของคุณ ถ้าคุณแต่งงานแล้วมีคู่แล้วมีลูกแล้วมีสามีมีภรรยาแล้วนะคะนะฟังได้เฉยๆ ฟังได้อย่างเดียวนะคะมังกรนะวันที่เป็นแบบตะวันตกนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ กดคำว่าเพิ่มเติมนะคะ หรือนะคะกดที่นะคะใต้คอมเมนต์นะคะที่ปักหมุดไว้รายละเอียดเกี่ยวกับการดูดวงหรือการจัดเลขมงคลนะคะ กรุณาอ่านรายละเอียดให้ครบทุกขั้นตอนก่อนนะคะ ขอบคุณที่พร้อมโอน ขอบคุณสำหรับคนที่กด Super Thanks ขอบคุณสำหรับคนที่สมัครสมาชิกนะคะ สนับสนุนช่อง ขอบคุณสำหรับคนที่นะคะโอนยอดสนับสนุนบัญชีกสิกรไทยนะคะ ตองสี่นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลหมอแจนขอบคุณมากๆนะคะชาวราศีมังกรนะคะ เรามาดูกันเลยว่านะคะ ปีหน้านะคะ พลังงานความโสดของคุณนะ มันจะเป็นอะไรสิ่งใดนะ หมออ่านตามหน้าไพ่นะคะ โอเคนะไพ่หมอได้ทำการสับไว้แล้ว แล้วก็จะเปิดนะคะ อย่างคนละสำรับนะคะ สามใบ พลังงานความโสดของคุณนะคะ ในปีหน้านะ หรือมันอาจจะเป็นตัวตนของคุณ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ด้วยที่สามารถเชื่อมโยงไปถึงคนที่เข้ามาหาคุณอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อืม สิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งนะคะ ชาวมังกรนะคะ มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ในปีหน้าคุณกำลังพยายามนะคะ ปรับปรับสมดุลในความสัมพันธ์ หรือพยายาม healing เยียวยาจิตใจ พยายามปรับเปลี่ยนตัวตนของคุณเองนะคะ อะไรหลายๆอย่างนะคะ อาจจะเป็นการนะคะ เปิด open ตัวเองนะคะ เพื่อให้ได้รับความรักครั้งใหม่นะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณกำลังรู้สึกเหมือนว่ามันไปไม่ได้ มันโฮไว้ มันเป็นการเชื่อมโยงหรือการติดต่อสื่อสารก็ได้อะ มันอาจจะไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นไปไม่ได้นะ มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ มันเหมือน energy นี้นะคะ มันเหมือนว่าใครบางคนที่อยู่ทางไกลกับคุณนะคะ อยู่ห่างคุณนะนะ มันเป็น energy คล้ายๆประมาณนี้เนาะนะ คุณกำลังรู้สึกเหมือนเฝ้ารอคอยความเปลี่ยนแปลงอะนะคะความสัมพันธ์ที่มันเหมือนคุยกันอยู่ดีลกันอยู่ดูเข้ามาเหมือนคุยแบบเพื่อนนะ ปีหน้ามันจะเป็นสไตล์นี้นะคะ ความห่างไกล ความเปลี่ยนแปลง การเดินทาง ระยะทาง คุย สักพักหนึ่งความสัมพันธ์พอจะไปได้ก็หยุดหรือคุยแบบเพื่อนนะคะว่าความสัมพันธ์จะเปลี่ยนแปลงไหมหรือเดินทางมาเจอกันก็ยังมี energy ของความเปลี่ยนแปลงอาจจะอยู่ อาจจะไปเกี่ยวกับตัวคุณก็ได้นะคะ อาจจะเกี่ยวกับตัวคุณก็ได้เช่นกันนะคะคุณอาจจะแบบอยากมีแฟนบาง energy ก็อยากไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นคล้ายๆแบบเนี้ยเหมือนคุยกับใครสักพักหนึ่งถ้ามันมีระยะทางหรือมันทำให้คุณรู้สึกเซนซิทีฟหรือต้องอดทนที่จะไปข้างหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเนี่ยทั้งปีเลยนะคะ energy ของคุณนะ hold the connection นะคะก็คือเหมือนเรา hold โทรศัพท์ไว้ รอสักครู่นะคะกด hold ไว้อย่างเงี้ยนะคะนึกออกไหมคะอืม hold สายไว้อะ โฮความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยนะมีการเชื่อมโยงติดต่อสื่อสารแหละคือรอคอยที่จะพัฒนาไหมรอคอยที่จะแบบมีแฟนดีไหมชั้นอะไรประมาณนี้ตัวตนของคุณนะคะคุณพยายามปรับอืมนะปรับ balance ตัวเองทั้งปีเพื่อให้ตัวคุณเองมีความสุขรู้สึกเหมือนไม่ทุกข์อ่ะแต่ The Chariot เนี่ยคุณต้องอดทนนะคะแน่นอนแหละตัวคุณอ่ะต้องอดทนนะคะอาจจะเดินทางคนนี้อาจจะอยู่ไกลหรือความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ขยับเขยื้อนหรือไม่มีมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดในการใน connection ที่คุณคุยหรือดิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะเป็น energy ของตัวคุณก็ได้ที่ทำไมคะ รู้สึกเหมือนเนี่ย The Chariot นะคะมันเหมือนแบบ ยังไม่มีความแน่นอนนะคะอืมนะถ้าใครเข้ามาคุณก็น่าจะแบบ คีปไว้ในลักษณะเหมือนแบบเออรอดูก่อนรอดูสถานการณ์หรือรอดูความพร้อมของตัวคุณเองนะคะมันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่แบบเปลี่ยนแปลงอะแบบเออ จะมีดีหรือไม่มีดีอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันหรืออยู่ในโหมด energy ของความที่ ใจเย็นก่อนรอ healing เยียวยาจิตใจหรือคุณโฟกัสสิ่งอื่นอยู่อะไรก็อาจเป็นไปได้นะมาดูว่าใครที่จะเข้ามา ใครที่จะเข้ามาหาคุณนะ นะคะมังกรโอ้ The Sun เลย โห energy แบบ ใครจะเข้ามาหาคุณนะคะคุณคนนี้น่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ นะ คุณเห็นเขาว่าคนนี้เป็นคนที่เก่งมากนะ มีสติปัญญานะโอ้โหมีชื่อเสียงก็ได้เป็นคนประสบความสำเร็จหน้าตาดีรูปร่างหน้าตาดีตรงไทป์คุณเลยตรงสเปคคุณด้วยนะคะ เป็น energy ใหม่ๆที่เข้ามา เนี่ยนะที่เข้ามานะที่เข้ามาหาคุณนะคะ เนี่ยปัญญานะสติปัญญาชาญฉลาดทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเนี่ยคนคนนี้เข้ามาเหมือนแบบ เป็นแสงสว่างในใจของคุณนะคนนี้เข้ามานะคะ เป็นความรักใหม่ นะคะ คนคนนี้รู้สึกเหมือนแบบ เขาจะมี energy ที่แบบรูปร่างหน้าตาดีฉลาดนะคะ แล้วก็ น่าจะแบบตรงไทป์คุณอะ จากที่คุณดูแล้วอะนะคะ ดีอะ perfect เลยคุณรู้สึกนะคะ แบบเนี้ย The Sun มาเนี่ยไม่ต้องพูดแล้วอะ Trust your wisdom ด้วย สติปัญญาชาญอันชาญฉลาดของเขาอะไรแบบเนี้ย ดูเป็นผู้ใหญ่ ถ้าคนที่อายุน้อยกว่าก็ดูเป็นผู้ใหญ่ ดูเป็นคนที่ชาญฉลาดทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะ บางคนเขาคนนี้หรือเธอคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง ในทางโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือที่เขาอยู่หน่วยงานที่เขาอยู่องค์กรที่เขาอยู่มีชื่อเสียงมาก หน้าตาดีโดดเด่นแล้วก็ฉลาดนะคะ น่าจะแวดล้อมด้วยผู้คนเยอะทีเดียวแหละ <laughs> นะคะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อไป เขาเป็นแบบไหน อืม เขาเป็นแบบไหน เขาเป็นแบบไหนนะ หมอแจนคิดว่า Two of Cups เนี่ยนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะ เขาเป็นแบบไหนเนี่ยนะคะ มันเหมือนใครเห็นใครก็รักเขาอะนะคะ คนคนนี้นะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานในลักษณะที่ทำไมให้ความสุขกับผู้อื่นก็ได้อะ อืมนะ เป็นแสงสว่างให้ผู้อื่น ให้ความสุขกับผู้อื่นทางใดทางหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์พูดจาดี แล้วก็ทำมันเหมือนแบบเป็น energy ที่แบบ คอยคอยดูแล take care หรือเยียวยา หรือใช้คำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ของเขาเนี่ยทำให้คนแบบ ไม่ทุกข์เศร้าหรือวิตกกังวลอะไรประมาณนี้นะเป็นก็เป็นคนจิตใจดีอะนะคะ คนคนนี้นะ เข้าอกเข้าใจผู้อื่น เข้าอกเข้าใจความต้องการของบุคคลอื่นนะคะ มีอารมณ์อ่อนไหว เซนซิทีฟได้ด้วยนะคะเนี่ยนะ มีอำนาจวาสนาบารมีด้วย ไม่อยากพูดว่าคุณน่าจะเจอเขาเหมือนในสถานที่ที่มันเป็นการ healing เยียวยาจิตใจหรือ สถานที่สัมมนาหน่วยงานหรือเรียนหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ที่เหมือนแบบว่ามีการเข้าเข้าอกเข้าใจผู้อื่นที่ผิดหวังเรื่องความรักเรื่องเสียใจหรืออะไรประมาณนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ Two of Cups เนี่ยนะเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะ ช่วยเหลือเยียวยานะสอนอะไรแบบนี้สไตล์เนี้ยคล้ายๆแบบนี้ร้องเพลงหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือ entertain ผู้อื่นอะไรสไตล์เนี้ยนะคะคล้ายๆประมาณในทำนองนี้นะ อืม เอ่อเดี๋ยวเรามาดูว่ามีโอกาสเจอกันด้านไหนบ้างนะมังกร คนของคุณเนี่ยที่จะเข้ามานะ The Fool แน่นอนแล้วคุณต้องออกเดินทาง อ่ะเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นสถานที่ <laughs> Clear energy นะ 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 ปล่อยชีวิตจิตวิญญาณให้เป็นอิสระ energy ที่เก่าๆอ่ะเออนะ แสดงว่ามันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยนะนะ clear away all energy สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ ทะเลได้ น้ำตกภูเขา โบสถ์หรือสถานที่ที่เราไปเอาง่ายๆอ่ะ ไปร้องเพลงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ได้หมดแหละนะ ที่เอาง่ายๆ ที่ทำให้เรามีความสุขรู้สึกเบิกบานใจ แต่ต้องมีการเดินทางเกิดขึ้น มีโอกาสจะเจอทางไหน The Death เนี่ยเห็นไหมคะนะ สถานที่เริ่มต้นและสถานที่จบสิ้นอ่าสถานที่เริ่มต้นและสถานที่จบสิ้นก็ได้ด้วยนะคะ สถานที่เริ่มต้นนะคะ มันมีอะไรบ้างอะโรงพยาบาลนะ คนที่เกิดใช่ไหมคะ สถานที่ที่จบก็คือ อ่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถูกไหมคะ ได้หมดนะนะคะ ปฏิบัติธรรมวัดสุเหร่าฮวงจุ้ยฮวงซุยหรือในงานอะไรก็ได้ หรือการเดินทางอะศรีราชาชลบุรี เออทำไมมอรู้สึกเหมือน ชลบุรีศรีราชาที่มันมีแบบ ไปเที่ยวทะเลสถานที่นี้มันมีแบบเนี้ยนะคะ เราอาจจะไม่ได้ไปสถานที่นี้ก็ได้สถานที่ใกล้เคียงนะ ต้องมีการเริ่มต้นเดินทางนะคะ คุณไป เขาเรียกอะไร ต้องมีการเดินทางออกไปอ่ะ ไปเยี่ยมใครไปหาใครไปเจอใครได้หมดเลยนะเนี่ยนะคะ Clear energy away คือคุณเดินไปคุณไปปฏิบัติธรรม แล้วก็ไปเจอคนที่ไปปฏิบัติธรรมด้วยกันที่นั่นก็ได้นะ หรือคุณไปเที่ยวทะเลก็ได้เช่นกันนะคะ พลังงาน The Death มันหมายถึงว่า แพทย์พยาบาลหมออะไรแบบนี้ได้ได้เช่นกันโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ มันแบบว่าสถานที่เกิดสถานที่เริ่มต้นและสถานที่จบเห็นไหมคะเนี่ยก็ได้ทั้งหมดนะคะ มันเชื่อมโยงนะ มันเหมือนสถานที่ราชการที่บุคคลอื่นเข้าไปได้เออมันเชื่อมโยงแบบนี้ได้ energy นี้สามารถเป็น งานของเขาที่ทำก็ได้เช่นกันนะคะ ต้องมีการเดินทางออกไปแหละนะคะ เดินทาง clear energy สมมติว่าเราอะซื้อตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวนึกออกไหมเออไปเที่ยวอินเดียอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เจอคนคนนี้ได้ที่นู่นได้เช่นกัน สถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานโอเคเออหมอทำไมรู้สึกคิดอย่างนี้ขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนแบบ อ่ะเราซื้อตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวอินเดียเห็นไหมเป็นสถานที่เราไปเคลียร์พลังงาน energy เห็นไหมคะ เป็นสถานที่เก่าๆเห็นไหมมันก็เข้าได้เห็นไหมคะ พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานที่นั่นเห็นไหมคะเราก็ไปเที่ยวแล้วเราก็เจอคนคนนี้ที่นั่นเนี่ยมันต้องมีการออกเดินทางไปแสวงบุญได้ไปท่องเที่ยวได้นะคะเนี่ย อ่ะสมมุติว่าแบบมีญาติเราคลอดลูกที่โรงพยาบาลแล้วเราก็ไปเยี่ยมเนี่ยเราก็เจอหมอคนนี้พยาบาลหรือใครก็ได้ที่มาอะไรแบบเนี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ยมันก็ได้หมดนะ นะคะมันไม่แบบไม่ได้ฟิกขนาดนั้นอันนี้คือ case study แบบเรายกตัวอย่างแต่แน่นอนแหละแต่อยู่แต่บ้านคงไม่เจอนะคะ นะคะ นะอืม โอเคนะ โอกาสที่เจอนะคะ อ่ะ มันเป็น มันเป็นความหมายของความเปลี่ยนแปลงหรือเปิดโอกาส เพราะว่าไพ่ใบแรกของคุณได้ Temperance ก็คืออยู่ที่เก่าที่เดิมทุกวันไม่เจอใครนะจ๊ะ <laughs> นะคะ โอเค เขาชอบอะไรในตัวคุณมาดูซิ โอ้โห อืม โอ้โห protect your boundary อ่ะ อืม อืม เขาชอบอะไรในตัวคุณนะ คิดว่ามันเป็นเหมือน เอ่อ บุคลิกลักษณะนะคะ ความมั่นใจในตัวเองนะคะ ความสง่างามของคุณนะ ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ ทำอะไรคล่องแคล่วรวดเร็วทันใจ เออ เป็นไปอย่างใจได้อย่างใจนะคะ คนนี้ดู smart เออ ดูแลช่วยเหลือผู้อื่น smart เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ดูโดดเด่นด้วยนะคะ คล่องแคล่วว่องไว บุคลิกฉลาด บุคลิกดีด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือดูแลผู้อื่น เรียงลำดับขั้นตอนความสัมพันธ์ เออเรียงลำดับขั้นตอนการทำงานหรือ รู้ว่าควรโฟกัสอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนคุณเป็นคนที่ชาญฉลาดอ่ะ เขามองคุณในลักษณะที่ดีทีเดียวแหละนะคะ ฉลาดคล่องแคล่ว เออ จัดการอะไรได้ดีนะคะ management อะไรแบบเนี้ย เข้ากับคนอื่นได้ ดูแลช่วยเหลือปกป้องอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยงามสง่าคุณดูสินะ หรือจะเป็น เราจะเป็น energy เหมือนแบบ ความเป็นผู้นำก็ได้ของคุณนะคะ นะคะ ความเป็นผู้นำอะไรแบบนี้ได้ด้วย แสดงว่า energy เนี้ยเขาจะต้องเจอตัวคุณเป็นๆนะ อืม นะคะ ไม่ได้คงไม่ใช่โซเชียลที่แบบเห็นแค่รูปหรือคุยกันแล้วชอบอย่างนี้นะ มันเหมือนเป็นการที่คุณ action แล้วเขาชอบเขาเห็นนะจ๊ะ โอเคไหม แบบเห็นแบบชัดๆนะนะ เห็นไหมคะคุณเห็นไหมอันเนี้ย กวางเนี้ยนะ กวางตัวผู้เนี่ยเห็นไหม เขางามสง่าเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย อันนี้ passion การทำงานของคุณนะคะ บุคลิกภาพ อันนี้การ action ทำอะไรคล่องแคล่วรวดเร็ว ฉลาดปราดเปรียวอะไรแบบเนี้ยนะคะ เอ้ยถูกใจ เออ ไอ้ถูกใจอะไรประมาณเนี้ยนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่นะ ปีหน้าของคุณ โอ้โห The Sun เลยอะ เอาละนะ เมื่อกี้มันมีความเปลี่ยนแปลงในตัวตนของคุณ แปลว่า โอ้ Wheel of Fortune ขึ้น โอ้โห Empress Friendship เอาละ มังกร เอ่อ ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว ถ้าใครที่โสดมาก และทำงานเป็นแบบเหมือนหมอแจนเนี่ย work from home อยู่แต่บ้าน อัดคลิปดูดวง พูดคุยแต่คนเดียว <laughs> คุยกับตนเอง เออ สมมุติทำงานแบบรูทีนแบบหมอแจนนะ เออ ทำอะไรอยู่ในคอนโดตัวเอง อย่างเงี้ย เออ ไม่เจอใครนะ เออ ก็ไม่ได้มีแฟนนะ เออ แต่ถ้าคุณออกไปข้างนอกเนี่ย เห็นไหม คำแนะนำจากไพ่อะ เห็นไหม มันเป็นไพ่ใบแรกตัวตนของคุณคือ Temperance คือความเปลี่ยนแปลง แปลว่าปีหน้าคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะออกจากบ้าน คุณต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะไพ่ Temperance คุณต้องเปลี่ยนร่าง คุณต้องเปลี่ยนความคิด คุณต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ มีหลายสิ่งหลายอย่าง คุณต้องเปลี่ยนแปลงและจัดการมัน นะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้คำแนะนำคือ The Sun คือทำไมคะ ส่องแสงของคุณออกมาจากตัวของคุณนะคะ เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้วคุณจะได้ความรัก ปีหน้ามันมีแนวโน้มว่าคุณจะได้คู่เลยแหละ ทีเดียวเชียวแหละนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ย เนี่ย เนี่ย มันเป็นแบบคู่เลยอะ Wheel of Fortune The Wheel of Fortune นะคะ Embrace Friendship เนี่ยแบบ คนที่แบบมาพูดคุยแล้วถูกคอช่วยเหลือ เห็นไหม The Sun มาเนี่ย เห็นไหมคะ คำแนะนำของคุณคืออะไรอะ คนที่เข้ามาเป็นแสงสว่าง เป็น The Sun ให้คุณก็ได้ ใช่ป่ะ อืม เออ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ตัวเขาก็เป็น The Sun ถูกป่ะ ใช่ป่ะ เออ ใช่ เห็นไหม เขาเป็นใครเห็นไหม The Sun มา เห็นป่ะ เนี่ย เมื่อกี้ The Sun มาสองใบ มังกรคุณมีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นใหม่ ความรักใหม่นะ แสดงว่าคุณน่ะ จะต้องแบบเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดี เพราะเมื่อกี้เขามองคุณเป็นแบบ energy ดีละ energy ที่ดีแล้วแหละนะคะ อืม นะคะ แบบ เอ่อ เริ่มต้นใหม่นะคะ แบบว่า สิ่งใหม่มาและ เคลียร์ healing เยียวยาจิตใจของคุณเลยนะคะ พร้อมที่จะเป็นความรักครั้งใหม่นะ บางคนอายุน้อยกว่าคุณได้ บางคนมีชื่อเสียงโดดเด่น หรือบางคนแบบว่า คือแบบคนคนนี้คุณถูกใจแหละ เอาง่ายๆอ่ะ มันเหมือน จะบอกว่า มันเหมือนถึงเวลาแล้วที่คุณจะเจอคนนี้ เพราะว่า The Wheel of Fortune เนี่ย มันเหมือนว่ากงล้อแห่งโชคชะตาแล้วที่ฟ้าเปิดให้คุณเจอคนคนนี้นะคะ จริงๆ จริงๆเลย ชัดๆ ต้องเดินทางอ่ะ เพราะ The Sun คำแนะนำคือการเดินทางออกไปนอกบ้านนะคะ การเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดูดี ใช่ไหมคะ ในเวอร์ชั่นของคุณน่ะนะ เปิดโอกาสให้คุณรอยยิ้มสดใส คือมันเหมือนว่าเป็นตัวของตัวคุณเองในเวอร์ชั่นที่ดีนะคะ แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบ เราจะได้เพื่อนได้กัลยาณมิตร หรือได้คู่หู buddy partner หมายถึงแฟนอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ The Wheel of Fortune เนี่ย กงล้อแห่งโชคชะตานะ ถ้าบางคนนะแบบ ดวงดีมากๆนะ คนนี้นะแบบ The Wheel of Fortune เนี่ย มันเป็นโชคนะ มันเป็นโชคเลยแหละ ที่คุณเจอคนเนี้ย โชคแบบ The Wheel of Fortune มันเหมือนแบบร่ำรวยอ่ะ คนที่รวยอ่ะ เอออะนึกออกไหม คนที่ร่ำรวยอ่ะ แบบ ฉันไม่คิดว่าฉันจะเจอคนแบบเนี้ย ฉันเจอคนเนี้ยรวย อภิมหาเศรษฐีรวย เอออะนะ เดี๋ยวหมอขอ คำแนะนำเสร็จแล้ว คลิปอื่นไม่ได้เปิดเพิ่มนะ เดี๋ยวขอ แอบ แอบดูขยายเพิ่ม โอ้โห ว้าว โอ้โห คือแบบ มันเป็นความรักที่แบบ อือหือ เป็นความสุขอ่ะ เออ เป็นความมั่นคงอ่ะ เขาบอกว่าอย่าให้คุณยึดติดกับสิ่งเก่า ห้ามยึดติดกับสิ่งเก่าเนี่ย สิ่งใหม่ที่รอคอยคุณเนี่ย มันเป็นความรักที่คุณมีความสุข คนคนนี้มีเสน่ห์มากๆเลยอ่ะ หน้าตาดีจริงๆ ชัดๆเลยอ่ะ นะ รูปร่างหน้าตาดี เผลอๆนะแบบ ถ้าคนที่ดวงดีมากๆนะ คนนี้หน้าตาดีมีชื่อเสียง รวยแล้วหล่อมาก อะไรแบบนี้ หน้าตาดีมาก เอออะ ครบเลยอะ พร้อมอะ เพราะ The Sun มันต้องพร้อม เพราะ The Sun มันเป็นเหมือนแบบ ไม่คิดไม่ฝันว่าฉันจะได้คนคนนี้นะ และอีกอย่างหนึ่งคำแนะนำจากไพ่คือ Wheel of Fortune แบบกงล้อแห่งโชคชะตาที่คุณอะ ได้ทำดีอะไรมาทุกอย่างนะคะ มันเหมือนแบบ พลิกเปลี่ยนชีวิตคุณพลิกผันเลย บางคนนะมีสิทธิ์ที่แบบ จะได้แฟนใหม่ คนนี้เป็นคือแบบคุณโสดนะ คุณโสดมานาน หรือแบบ healing เยียวยาจิตใจแบบไม่ได้คิดเรื่องความรักอะแต่ปีนี้มังกรคุณแบบคุณมีสิทธิ์แบบส้มหล่นใส่คุณเลยแบบเนี้ย แบบได้แฟนทั้งหล่อทั้งรวยอะบางทีนะ อาจเป็นชาวต่างชาติที่แบบร่ำรวยมหาศาลเลย เอาแบบเอาแบบเนี้ย แบบที่ดินก็ได้ เออที่ดินก็ได้ ร่ำรวยที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรแบบเนี้ย มันเป็นโชคอะมันเหมือนแบบโชคมาทางคุณอะเออคล้ายๆแบบเนี้ยต้องพูดแบบนี้เลยนะคะ แบบเออดีอะ คือคือดีอะเมื่อกี้เมื่อกี้หมอพูดว่าคุณไปอินเดียใช่ไหมหรือคุณไปอันนั้นใช่ไหมที่หมอพูดอะมันเหมือนรู้สึกขึ้นมาไงและไพ่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบ คนที่แบบคุมผมอะเออเห็นไหมเหมือนแขกอะเออเราแบบโอ้ขนลุกเราแบบ เราไม่รู้อะเออแบบ แล้วแต่ขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีอะแบบแบบมันเป็น energy ที่แบบคนรวยเอออะอืม เพราะว่า The Sun มันเหมือนแบบเฮ้ยรอยยิ้มที่สดใสใหม่แสงสว่างความสุขความสำเร็จคนที่เราไม่คิดไม่ฝันอะไรอย่างเงี้ยบางคนนะแบบโอ้โหแล้วได้ระดับแบบหล่อรวยมหาเศรษฐีอ่ะเออจริงนะแบบมันเป็น energy นี้ได้นะ จริงๆนะคะเพราะว่ามีครั้งหนึ่งที่ หมอจัดเลขมงคลไปให้ลูกดวงคนหนึ่งอ่ะ ปีที่แล้วที่คุยกับหมอแล้วแบบก็จะปรึกษาในแบบโทรมาคุยดวงอ่ะที่เขาแบบอยู่เมืองนอกอะไรเงี้ยก็คุยปรึกษาว่าหนูจะมีแฟนไหมทำเลขมงคลให้เสร็จแล้วก็ คบกับคนนี้ก็มาดูดวงดูดวงแล้วไพ่มันก็เปิดแบบเฮ้ยหนูได้แต่งงานแน่เลยคนนี้ใช่เนี่ยแล้วสองสามวันเนี่ยที่หมอเขาส่งรีวิวมาให้หมอนะแบบนี้เห็นไหมเขาได้แต่งงานจริงๆแล้วผู้ชายคนนั้นรวยแล้วก็หล่อด้วยอ่ะแบบโอ้โหแบบเฮ้ยไพ่ขึ้นมาแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บโหเรียงหน้ากระดานแบบห้าใบดีรวดเลยอ่ะ The Sun อย่างเงี้ยสี่ไม้เท้าอย่างเงี้ยสิบถ้วยอย่างเงี้ยหมอบอกเฮ้ยแต่งงานแน่เลยอ่ะจริงอ่ะไม่เกินหกเดือนเขาแต่งงานเนี่ย แบบ อืม เออใช่ รู้สึก คือ คือ moment แบบ เวลาเราอ่านพลังงานไพ่อะถ้าหมอยก case study หรืออะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนมี energy อันนั้นไหลเวียนเข้ามาใน sense หรือในหัวของหมอที่พูดเล่าให้คุณฟังอะมันอาจจะเป็นสไตล์นั้นก็ได้นะ คือเรายกเคสอะไรอะมันจะคล้ายๆแบบนั้นคุณนึกออกปะมันเหมือน sense ที่อยากให้เราเล่าเรื่องสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่บอกคุณอะคล้ายๆแบบเนี้ยมากกว่านะ อันนี้หมอแอบขยายแต่ไม่ให้คุณดูไพ่นะ เพราะว่าคลิปอื่นหมอไม่ได้ขยายให้นะ เดี๋ยวจะดูเหมือนลำเอียง แต่แบบ ว้าวอะปีหน้าคุณว้าวเลย ปีหน้าคุณแบบเนี้ย วันนี้ถ้าคุณชมแล้วนะมังกร Temperance มาเนี่ยนะ คุณจงเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองเลยอะรอเลยฟิตหุ่นรอเลย ถ้าเกิดสวยหล่อดูดีอยู่แล้ว เออ ให้มันมีซิกแพค ให้มันมีกล้ามขึ้น ให้มันดูแบบถ้าใส่ชุดว่ายน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย คือ คือมันมี energy ที่แบบ มันเป็นแบบ high profile อะคนที่เข้ามาเอออะง่ายๆอะ คือแบบ ดู luxury อะเออนะคะ จริงๆ ดู luxury แบบ มันเป็นอะไรที่หรูอะหรูๆอะเนี่ยไพ่สามใบที่หมอแอบเปิดทั้งหลังเนี่ยมันดูหรูอะเออหรูแล้วกัน <laughs> ร้านอาหารหรูไปที่อะไรที่หรูๆเออสถานที่หรูๆที่คุณจะได้ นะคะนะอาจจะแบบ คาดไม่ถึงส้มหล่นหมอจะใช้ status อะไรดีวะเนี่ย <laughs> ส้มหล่นใส่มังกรเดี๋ยวมังกรจะโดนเพื่ออิจฉาริษยาว่าหมอแจตั้งอะไรนะพบเนื้อคู่ร่ำรวยมหาเศรษฐีร่ำรวยมหาเศรษฐีมหาศาล สิบสองราศีเปี้ยงราศีมังกร โอเคพบเจอเนื้อคู่นะคะมีความรักนะความรักที่ น่าจะได้แต่งงานแหละถ้าคุณแบบ ดวงเปิดได้แต่งแน่นอนเลยนะถ้าใครที่แบบเดี๋ยวนะหมอขอพูดแบบนี้นะเดี๋ยวนะ มันเหมือนดาวพฤหัสของมังกรของคุณนะถ้าเดินดีเออดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะแต่ดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์เนี่ยในตำแหน่งที่ดีนะมีสิทธิ์ ที่จะแต่งงานได้นะปีหน้าหมอเชื่อเช่นนั้นเลยนะคะ จริงๆชัดๆเอาชัดๆนะบางคนต้องโยกย้ายที่อยู่ตามสามีไปอยู่ต่างประเทศหรือตามภรรยาไปอยู่ต่างประเทศหรืออะไรแบบนี้ได้ด้วยอันนี้คือหมายถึงหญิงหรือชายก็ได้เช่นกันนะคะให้คุณ adapt apply เป็นตัวคุณเองนะมังกรบอกเลยนะดวงคุณเปิดคนคนนี้แจ่มเจอจรัสเลยเอาง่ายๆแบบ ใครเห็นนี่แบบคุณควงคนนี้ไปนะใครเห็นเนี่ยแบบโอ้โห แบบว้าวไปหาที่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ยต้องมีว้าวอะต้องมีแบบโอ้ว้าวแบบ แบบมาสักครบเลยนะได้มาจากไหน <laughs> บอกหน่อยอะไรประมาณนี้ เออแอบอิจฉามังกรเล็กๆโอเคนะคะมังกรขอให้คุณมีความสุขนะคะคนคนนี้เข้ามาเป็น The Sun ของคุณนะวงล้อแห่งโชคชะตาหรือพรหมลิขิตทำให้คุณกับเขาเนี่ยนะคะได้มาเห็นไหมเนี่ยนะจับมือร่วมกันนะคะดูสิเป็นอะไรที่โรแมนติกสุดๆเลยนะคำแนะนำจากไพ่นะคะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดและดีสุดเวอร์วังอลังการขอให้มีความสุขมากๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วก็ใครอยากสนับสนุนหมอแจนใช้เงินส่วนนี้นะคะไปทำบุญนะก็ บัญชีกสิกรที่ปักหมุดไว้หรือคำว่าเพิ่มเติมก็สามารถโอนยอดสนับสนุนได้ ขอบคุณมากๆ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ